เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกราคาถูกและราคาแพงแตกต่างกันอย่างไรคลิปนี้ผมมีคำตอบนะครับ สำหรับปัจจัยในการกำหนดราคานะครับในส่วนของเรื่องของการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกในเรื่องของราคาที่ถูกและแพงที่แตกต่างกันเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่3ปัจจัยหลักๆนะครับก็คือปัจจัยที่1ในเรื่องของการเตรียมพื้นผิวก่อนที่จะทำการเคลือบนั่นเองปัจจัยที่2คือเรื่องของเกรดคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์น้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนั่นเองปัจจัยที่3ก็คือเรื่องของการ service หลังการขายเดี๋ยวทีนี้เราจะมาพูดทีละตัวเลยนะครับเอาหัวข้อที่1ก่อนเลยในเรื่องของการเตรียมพื้นผิวก่อนที่จะทำการเคลือบนั่นเองการเตรียมพื้นผิวนั้นมีอยู่3วิธีด้วยกันวิธีที่1ก็คือเป็นการขัดชักเงาทั่วไปก็คือจะขัดด้วยฟองน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับขัดก็คือเก็บริ้วรอยขนแมวชักเงานิดหน่อยนะครับแล้วก็ทำการเคลือบได้เลยแบบนั้นจะทำง่ายครับก็คือส่วนใหญ่จะใช้อยู่ในการที่เคลือบแบบ DIY ก็คือทำอยู่บ้านเองก็ได้หรือร้าน car care ที่ผันตัวมาเป็น car detailing นะครับก็จะทำลักษณะประมาณนี้นะครับในเรื่องของราคาก็จะค่อนข้างย่อมเยา rate หลักพันถึง 5,000 6,000 อะไรประมาณนี้ส่วนการเตรียมพื้นผิวในแบบที่2นะครับก็คือเป็นการขัดแบบลบรอยแล้วก็ชักเงาด้วยนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าการขัดแบบ PCS นั่นเอง PCS นะไม่ใช่ PCX รถมอเตอร์ไซค์นะสำหรับการขัดแบบนี้นะครับก็จะยกระดับมาตรฐานขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยซึ่งจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญผู้ชำนาญในระดับหนึ่งนะครับที่สามารถจะใช้เครื่องขัดหรือมีเทคนิคในการขัดแบบลบรอยได้อย่างดีเลยการขัดทุกอย่างนะครับต้องบอกว่ามันมีความเสี่ยงแล้วก็มีโอกาสทำให้รถเกิดริ้วรอยได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่เอารอยออกได้อย่างเดียวนะก็จะทิ้งรอยกลับไปใหม่ได้ด้วยก็ต้องมีช่างผู้ชำนาญในระดับหนึ่งเลยนะครับที่จะขัดในเทคนิคตัวนี้ได้อันนี้ก็จะเริ่มอยู่ในหมวดหมู่ที่เป็น car detailing ชั้นนำก็จะมีการขัดแบบลบรอยก่อนปรับผิวดีๆขัดชักเงาเก็บรายละเอียดเก็บริ้วรอยให้เกลี้ยงนะทำให้รถดูเงางามและแวววาวมากกว่าการขัดในแบบที่1ที่ผมบอกไปรถจะดูฉ่ำวาวมากกว่าแล้วก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถที่ดีกว่าแล้วก็จะทำการเคลือบลงไปได้หลังการขัดเสร็จตัวการขัดแบบนี้ก็จะอยู่ในช่วงเรทราคาที่น่าจะเป็นหลักหมื่นขึ้นไปเลยส่วนแบบที่3จะเป็นการขัดแบบ Mirror Finish นะครับหรือที่เรียกว่าการปรับผิวผสมอันนี้จะอยู่ในเทคนิคของหมวดหมู่การขัดแบบขั้นสูงเลยซึ่งจะมีความชำนาญผู้เชี่ยวชาญระดับแบบสูงเลยนะครับถึงจะขัดตัวนี้ได้เพราะว่ามีความเสี่ยงสูงมากแล้วก็ไม่ได้ขัดง่ายด้วยครับต้องมีความเข้าใจอย่างมากแต่สิ่งที่ได้มาก็คือว่าจะทำให้รถของ เพื่อนๆเนี่ยมีความเงางามระดับสูงสุดเท่าที่สีรถคันนั้นจะเป็นไปได้เลย แบบกระจกทั้งระยะใกล้และระยะไกลเลย ก็จะได้เงางามมาก แล้วช่วง rate ราคาที่เราจะทำกันในแพ็กเกจแบบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นปลายถึง 2-3 หมื่นไปเลยทีนี้เรามาในส่วนของเรื่องหมวดหมู่ที่ 2 กัน ก็จะเป็นในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ในการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก ซึ่งปัจจุบันก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ หลักๆ ก็คือแบบที่1นะครับก็คือแบบ DIY หรือที่เขาเรียกชื่อกันเต็มๆก็คือ you it ใช่ป่าวะ your it yourself you your it do self do it yourself พูดผิดนะครับ แบบ DIY เขาจะเรียกว่า do it yourself นะครับ ก็คือว่าความหมายเอาง่ายๆ แบบให้เข้าใจง่ายก็คือว่ามันสามารถทำได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ ความเข้มข้นของน้ำยานะครับในตัวที่เป็นลักษณะแบบ DIY เนี่ยนะครับจะมีความเข้มข้นที่น้อย ซึ่งสามารถซื้อมาทำเองที่บ้านก็ได้ ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องศึกษาข้อมูลรายละเอียดวิธีการทำให้ดีอย่างถ่องแท้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกิดผลเสียกับสีรถของท่านได้ ถ้าคุณไม่เข้าใจวิธีในการใช้ผลิตภัณฑ์แบบ DIY สำหรับน้ำยาแบบ DIY เนี่ยก็จะสามารถหาซื้อได้ตามทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ต่างๆ หรือร้านต่างๆนะครับที่มีวางจำหน่ายนะครับ rate ราคาก็จะไม่ได้สูงมากก็อยู่ที่หลักร้อยถึงหลักประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นเอง ส่วนแบบที่2นะครับจะเป็นแบบโปรซึ่งแบบโปรเนี่ยจะเป็นตัวเคลือบที่มีความเข้มข้นสูงนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในร้าน car detailing การที่จะใช้น้ำยาตัวนี้นะครับต้องทำงานเป็นกระบวนการเป็นทีมงานเป็นทีมเวิร์กจะต้องมีขั้นตอนวิธีการที่มากกว่านะครับเพราะว่าน้ำยามีความเข้มข้นสูงนะครับจะใช้เทคนิคที่มากขึ้น ใช้วิธีการสถานที่ต่างๆ เราต้องมีความเข้าใจนะครับในเรื่องของความร้อนในเรื่องของความเย็น ว่าตัวนี้ต้องลงแบบนี้ต้องเช็ดแบบนี้ต้องทิ้งไว้นานเท่าไหร่ มันจะต้องมีรายละเอียดที่มากขึ้นนะครับไม่งั้นก็จะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี ก็เลยต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการทำที่มากกว่านะครับช่วง rate ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณหลักพันปลายหรือหมื่นต้นๆขึ้นไปจนถึงหลัก 3-4 หมื่นเลยนะครับก็แล้วแต่แพ็กเกจหรือคุณสมบัติและวิธีการอื่นๆด้วย และที่สำคัญนะครับน้ำยาแบบโปรเนี่ยนะครับก็จะไม่มีขายตามออนไลน์ทั่วๆไป แล้วก็ไม่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปจะต้องเป็น dealer หรือว่าเป็นตัวแทนของแบรนด์นั้นๆเท่านั้นนะครับถึงจะมีสิทธิ์ที่จะได้ใช้นะครับสำหรับหัวข้อที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการ service หลังการขายนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆ ปัจจุบันเนี่ยมันแบ่งเป็นแค่ 2 แบบเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามักจะมีชื่อเรียกที่มากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็น maintenance treatment spa เคลือบซ้ำหรือเป็นบางคนก็บอกว่าเอากลับมาเติม แล้วก็มีคำว่า recoat ด้วย ซึ่งมันมีหลายชื่อเหลือเกิน แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่แค่ 2 รูปแบบเท่านั้นนะครับ แบบที่ 1 ก็คือการบำรุงรักษา แบบที่ 2 ก็คือเป็นการขัดแบบลบรอยนั่นเองก็คือเหมือนบิ้วใหม่ ถ้าเอาให้เข้าใจง่ายๆ ซึ่งการบำรุงรักษาเนี่ยก็เหมือนกับเราเอารถไป cleaning นะครับไปขัดขี้ไคลไปบำรุงชั้นเคลือบนะครับ เพื่อให้ชั้นเคลือบเนี่ยมันสามารถออกมาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับ เช่นมีการขัดเอามลภาวะออกจากชั้นเคลือบนะครับ หรือริ้วรอยบางๆนิดหน่อยนะครับ คราบน้ำนิดหน่อยมันก็จะออกไปนะครับ แล้วก็จะมีการเคลือบด้วยตัว top coat นะครับ หรือพวกเป็นพวก paste wax ต่างๆนะครับที่เพิ่มชั้นทำให้ตัว hydrophobic effect มันกลับมาเหมือนเดิมให้หน้าสัมผัสมันลื่นนะครับ เพราะว่าการขัดแบบนี้จะไม่ได้ทำให้ชั้นเคลือบของเดิมเสียหายนะครับ เราก็เลยมีการแค่บำรุงรักษาตัวชั้นเคลือบเท่านั้นนะครับ แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้ก็มีเช่นกันในระยะยาว หรือสำหรับรถเพื่อนๆนะครับที่มีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างหนักหน่วงเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ได้ 100% นะครับ เพราะว่าการที่เราเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกไปแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าก็ยังมีโอกาสเป็นริ้วรอยหรือเป็นคราบได้อยู่นะครับ แต่อาจจะเบาบางลงอาจจะน้อยลง หรืออาจจะทำให้เราสามารถเคลียร์หรือบำรุงรักษามันได้ง่ายขึ้นก็จริง แต่ยังไงก็เป็นนะครับ ถ้าเป็นการ service แบบนี้สำหรับรถที่ใช้งานหนักๆมากๆนะครับหรือระยะยาวๆเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำให้รถคุณดูดีหรือใหม่ไร้ริ้วรอยเหมือนวันแรกเสมอได้ในระยะยาวนะครับต้องบอกก่อน ส่วนแบบที่2นะครับที่ผมบอกว่าเป็นการเหมือนบิ้วใหม่นะครับแต่ว่าในปัจจุบันเขาก็มักจะใช้ชื่อเรียกกันนะครับว่าเป็นเคลือบซ้ำเอากลับมาเติมหรือที่เรียกว่า recoat นั่นเอง ผมต้องขอย้อนเท้าความนิดนึงในส่วนของการที่บอกว่าเคลือบซ้ำหรือเอากลับมาเติมเนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องเข้าใจก่อนเพราะผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยเวลาฟังคำนี้มักจะคิดอย่างแรกเลยนะครับว่ามันคือการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกลงไปให้ใหม่อย่างแน่นอน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับต้องมีเหตุและผลนะครับว่าการที่เราจะเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกลงไปใหม่เนี่ยเหตุผลคืออะไร แล้วมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วนะครับการที่เราจะเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกลงไปใหม่ได้เนี่ยจะต้องมีการขัดแบบลบรอยก่อน เพื่อทำให้ริ้วรอยต่างๆ หรือค่ามลภาวะต่างๆเนี่ยให้มันออกไปให้หมด แล้วหลังจากการขัดเนี่ยมันจะทำให้ชั้นเคลือบเนี่ยเราเกิดความเสียหายหรือบางลง เราก็เลยมีเหตุผลครับที่จะต้องเคลือบซ้ำด้วยน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกตัวเดิมลงไปใหม่ อันนี้ถึงจะเป็นการ service แบบ recoat หรือที่เรียกว่าเคลือบซ้ำอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งการ service แบบนี้ก็จะตอบโจทย์ได้ในระยะยาวที่มากกว่านะครับ เพราะว่าสามารถจะช่วยบำรุงรักษาทำให้รถของทุกท่านเนี่ยมีความใหม่ไม่ใช่ใหม่แค่เงานะครับ เรื่องริ้วรอยก็แทบจะไม่ค่อยมีเลย ถ้ารอยนั้นมันไม่ได้หนักขนาดว่าสีหลุดหรือรอยบุบนะครับ ส่วนใหญ่จะต้องเกลี้ยงทั้งหมด รถเราก็จะดูดีดูใหม่ในระยะยาวแบบไร้ริ้วรอยอย่างแน่นอน ตัว rate ราคาที่อยู่ในการ service แบบนี้ก็จะค่อนข้างอยู่ที่ประมาณ rate แพ็กเกจอยู่ประมาณสักหมื่นถึง 2-3 หมื่นขึ้นไป ถึงจะมีการ service ประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสงสัยกันอยู่นะครับว่าทำไมเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเนี่ยมีราคาค่อนข้างแตกต่างกันซะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นราคาถูกถูกแล้วก็แพงแพงเหลือเกิน วันนี้ผมเอาข้อมูลดีๆมาบอกให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับว่ามันมีความแตกต่างในหลาย ๆ ด้านนะครับเราต้องศึกษาให้ครอบคลุม ต้องคุยเคลียร์แพ็กเกจวิธีการทำขั้นตอนต่างๆ ให้ชัดเจนนะครับแล้วเพื่อนๆถึงจะคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไป หรือถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่ทราบหรือไม่รู้ข้อเท็จจริงนะครับสามารถเข้ามาปรึกษาผมได้นะครับที่ร้าน 33 Clean Garage แห่งนี้ ผมมีคำตอบมีคำแนะนำที่ตรงไปตรงมา และสามารถจะเลือกผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือแพ็กเกจต่างๆ ให้มันเหมาะสมกับงบประมาณการใช้งานและก็จุดประสงค์ของลูกค้าอย่างแน่นอน ยังไงถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตามช่องทางต่างๆของผมที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการข้อมูลอะไรต่างๆ สามารถโทรติดต่อหรือ add ไลน์ Official ของผมมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอเช่นเดียวกัน ยังไงวันนี้ผมเบนซ์33 Clean Garage นะครับ ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม